เฮ้ยเราทำได้สิถ้าวันนี้การเต้นของเรา มันคือวินัยอีกแบบหนึ่งที่เราสามารถไปช่วยคนได้มากกว่านี้ ถ้า การเต้นของเราแล้วเราจะช่วยคนได้เป็นล้านคนเราจะเต้นไหมเอ้ยเต้นทน ฝึก27วันก็ยังไม่ชินก็ยังเหนื่อยอยู่และครูก็เพิ่มกล้ามเนื้อขึ้นด้วยครูไม่ได้แบบว่า ใช่ไหมพี่ส้มจะเห็นเนาะครูจะตามมีการเพิ่มตลอดนะคะเพิ่มเลเวลเช่นปกติเราอาจจะย่อไม่สุดเพราะว่าเราเพิ่งฝึกถูกไหมขาเรามันไม่ไป
ใช่
พอ7วันครูเริ่มย่อสุดขึ้นคือเราเก็บท่าให้มันเนี้ยบมากขึ้นนะคะจนวันนี้ครูก็เริ่มเอาขวดน้ำมาแบบมายกเพื่อนเนี่ยตอนนี้แขนปวดหมดเลยนะคะเพราะว่าเพิ่มกล้ามอีก ไม่เคยที่จะทำเลเวลเดิม20กว่าวันนี้ครูจะตามไม่เคยแบบกูเต้นเต้นเต้นให้มันจบไป50นาทีแล้วครูก็เวทไปย่อแค่นี้พอไม่เคยเบเบ้ตอนนี้เบเบ้ตูดถึงไหนกูตูดถึงนั้นเบเบ้ขากว้างถึงไหนกูขากว้างถึงนั้นเบเบ้ท่าไหนกูไปท่านั้นแม้แต่เขาพักครูยังเต้นให้เหมือนเขาเลย ทำงานละเอียด
ทำงานละเอียด
ก็เราอยากได้กล้ามเนื้อแบบเขาก็ต้องทำเหมือนเขาหรือเปล่า และสิ่งหนึ่งที่ช่วยครูได้เลยนะคะในการที่เวลาครูทำอะไรแล้วครูอย่างสมมติว่าครูเต้นอย่างเงี้ยแล้วครูเกิดเหนื่อยขึ้นมาสิ่งหนึ่งที่ครูทำค่ะครูยิ้มค่ะแล้วครูบอกนึกในใจว่าขอบคุณเบเบ้มากเลย พี่เต้นของเบเบ้แล้วคุณพี่ดีมาก พี่หน้าเด็กมากขอบคุณเบเบ้มากเลยยิ้มแล้วก็จะเย่เย่ซึ่งปกติเราจะแบบ ตึงมากเลยมันเครียดมากเลยนักเรียนมันปวดนะน้องมันปวดมันเหนื่อยอย่างเงี้ยมันยิ่งหนักอ่ะนึกออกแต่พอเรายิ้มมันกลายเป็นเบาอ่ะแต่พอหัวเราะเอ้ยฮ่าเออคนทุกคนก็เหนื่อยหมดแหละแต่เราก็ฮึฮ่า อย่างเงี้ยมันกลายเป็นแบบ
สนุก
มันกลายเป็นสนุกขึ้นพอมันสนุกปุ๊บวันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะในรอบ20กว่าวันที่ครูออกมาวันนี้เป็นวันแรกขนาดครูเอาขวดน้ำมายกเพิ่มนะคะที่ครูรู้สึกว่าเหนื่อยน้อยที่สุดไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะเหนื่อยเหมือนกันแต่น้อยที่สุด น้อยที่สุดแล้วก็รู้สึกว่ามีพลังมากนะคะในการที่เราออกมาทำบางสิ่งบางอย่างอย่าสับสนค่ะคุณจะรวยคุณรวยสักอันนึงสมมติว่าคุณชอบขายของขลังของมงคลคุณไปขายของขลังขายของมงคล วันนี้ ถ้าคุณขายโดยไม่มีระบบคุณไม่มีทางรวยคุณต้องตัดช้อยก่อนเพราะการขายอย่างเดียวคุณจะอยู่ในประเภทของตัว S ค่ะเงินสี่ด้านคือ คนขายของที่ไม่มีระบบอะ ถ้าคุณไม่ขายคือคุณไม่มีรายได้ อยู่ในฝั่งของ active income แต่ถ้าคุณอยากจะอยู่ฝั่ง passive income หยุดทำรายได้ไม่หยุดคุณต้องมีระบบ ซึ่ง TSW มีระบบ เมื่อคุณสร้างสินทรัพย์คุณสร้างให้คนเกิดความรู้เกิดความรักเกิดความศรัทธาเกิดการรู้แจ้งแทงทะลุพวกเขาเปลี่ยนผลลัพธ์ ยิ่งคุณสร้างคนให้รู้สัจธรรมรู้ กฎจักรวาลมากเท่าไหร่เรียนรู้เขาพวกเขาเหล่านั้นจะเป็นคนพัฒนา คุณเองจะประสบความสำเร็จง่ายๆสบายๆมากยิ่งขึ้นยิ่งสำเร็จยิ่งเบา ยิ่งสำเร็จยิ่งเบาในธุรกิจอื่นยิ่งสำเร็จยิ่งเหนื่อยแต่ธุรกิจของครูยิ่งสำเร็จยิ่งเบาไม่ได้ทำอะไรเลยเงินเข้าไม่ได้ทำอะไรเลยทองจะ100 บาทแล้วอย่างเงี้ยยิ่งสำเร็จยิ่งเบา เพราะเรามีระบบนี้ครูนะคะได้ดึงสิ่งที่ดีที่สุดของธุรกิจเครือข่ายขึ้นมาผสานกับการขายของออนไลน์ที่ครูเองก็รักในการขายของแต่จะขายอย่างไรวะให้คนได้แบบได้มีรายได้ตลอดชีวิตแม้วันนี้เกิดเขาไม่มีเสียงอะ เขาจะยังต้องมีรายได้อยู่ครูจึงสร้าง TSW ออกมานะคะเป็นระบบที่ใช้กฎจักรวาล 100% ในการคิดเป็นระบบที่เจ้าของแบรนด์มีจิตตั้งต้นในการช่วยเหลือผู้คนเป็นระบบที่ครูจ่ายเยอะที่สุดในการที่ครูทำธุรกิจมาตลอด3ปีเข้าปีที่4เป็นระบบที่ครูสิตากล้าสาบานให้ตัวเองตายหานะคะถ้าคิดถึงผลประโยชน์ตัวเองก่อน ถ้าคุณชวนคนอื่นไปขายของ คุณทำใจ เพราะเวลาคุณขายแป๊บเดียวกระแสมันไปมันจบค่ะแต่ถ้าคุณชวนคนให้มีความรู้มีปัญญาเขาจะอยู่กับคุณตลอดไป ที่นั่งในใจที่แพงที่สุดไม่ใช่สินค้าภายนอก แต่หัวใจของคุณที่มีใจให้เขาหรือเปล่านั่นแหละ คือสินค้าที่แพงที่สุด คลิปนี้ดีมากนะคะสำหรับใครที่อยากจะประสบความสำเร็จลองไตร่ตรองสิ่งที่ครูพูดดูครูเองไม่ชอบตอแหลนะคะครูเองไม่ชอบมีเปลือกครูเป็นยังไงครูเป็นอย่างนั้นครูมีความสุขที่จะเป็นยังไงครูก็เป็นแบบนั้นและครูไม่ชอบหน้าอย่างหลังอย่างนะคะปากปลาใสน้ำใจเชื่อคอประเภทนี้ครูไม่เอารวมถึงคนไม่ซื่อสัตย์ครูไม่เอา9ไม่เอา10ไม่เอาล้านไม่เอา ทำผิดไม่ยอมรับผิดอีกไม่มีหิริโอตตัปปะอันนี้ยิ่งโคตรไม่เอา ดังนั้นชีวิตเราเลือกเอาค่ะคุณอยากจะอยู่ในสิ่งที่ใช่แล้วพุ่งไปให้สำเร็จหรือคุณอยากจะลองก่อนสับสนสับสนไปเรื่อยๆไปทำค่ะเพราะชีวิตมันเป็นของคุณคุณจะเชื่อครูหรือเปล่าว่า TSW จะทำให้คุณรวยได้นั่นก็เรื่องของคุณแต่ครูมีหน้าที่ทำค่ะ เพราะครูเชื่อว่ามีคนแบบครูสิตาเสมอเพราะครูรู้ว่าระบบครูสามารถทำให้ทุกคนได้ร่ำรวยกันจริงๆโอเคไหมคะด้วยรักจากใจจากครูสิตาค่ะเชื่อก็ทำไม่เชื่อก็แล้วแต่ครูรอดแล้วนะคะจนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ